ไอ้เวลาเราไปบ้านตักแท้ไปมาแม่ลงน้ำตามเคยอกเอาเลยยาม เอาช่วยเลยครับ
หน้าร้านครับตอนนี้
ต้องอยู่ให้
หน้าร้านตอนนี้ครับ
เราเลี้ยงน้องไม่ทำผมหาใจเลยสาว ทำทีนี้ เจ้าเด้อคือพี่ไอ
หน้าร้านตอนนี้ครับ
คิดลำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เขายังเล็กเรียกว่าเล่นแรงนอนสองเขาเอา
เรื่องน้ำน้ำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กแม่แซม อ้าว เด็กโฮสแล้วก็
อมอมปิ้งกระบอกก้นยังสุพนแม่รอเดีย
อ้าว
นกเอียงเสียงพูด
อ้าว
กันมาหลายปีบ่มีไว้
อ้าวอ้าวอ้าว
ลงคงละเพ้อเสียงเดิน
มาครับ
ที่สมีใจ ส่งมาได้เดี๋ยวบอก
บอสเป็น บอสจะนี่
บอก
ไม่ใช่เอ็มซี
ว่าจะ
ถ้าไปบังพิการแน่
ฮะ
ถ้าไปบังพิการตรวจบัตรแน่
ไม่แน่เสียตา
แม่ฝาก
เดี๋ยวทำไป
หัวใจ มันเมา
แว่ครับเปิดตัวให้น้องโต๊ะหนึ่งค่ะ
สอน
อ่าทักหาน้องยังครับพี่คิดโต๊ะทักหายองครับพี่คิดทักหาน้องยังครับ มาครับ อ้าว อ้าว
ใจว่ามันอยากจะพัก
หน้าหน้าเป็นครับสนุกมากครับตอนนี้อ้าว อ้าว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 
มาขอบคุณครับผม
มีทุกบัตรจ้าตอนนี้
ขอบคุณครับ
โอเคครับมาครับพี่พี่ มาจ้าโอเคสี่สองสี่แปด สี่แปด
สุดยอดมากๆเลย และในรอบนี้นะคะสำหรับฟินคลับ
มาเลยมาเลย
ขอนแก่นของเรานะคะเปิดฟลอร์รอบสองแล้วนะจ๊ะหนุ่มๆขอเสียงอีกสักรอบหน่อยจ้า
โอเคครับสองสี่ห้าดื่ม สวัสดีพี่ราชาครับ
เย้เย้
รอบสองแบบชุ่มฉ่ำเทศกาลสงกรานต์กันแบบนี้นะคะกับปาร์ตี้หน้าร้านฟินคลับของเรานะคะ
มาครับสวัสดีครับ
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
ค่ะ
สำหรับการที่จะออกมาประมูลดื่มแบบนี้ด้านนอกแบบนี้นะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะและนี่ต้องแจ้งเลยว่าเป็นครั้งแรกของประเทศขอนแก่นจริงๆกับการมีหนุ่มหล่อมา standby
เออ
ค่ะ
ให้ได้เห็นได้จับได้ต้องกันที่หน้าร้านฟินคลับขอนแก่นค่ะ
เบอร์สองสี่มีไหม สองสี่มีไหม สองสี่
และก่อน
สำหรับนะคะใครที่จะเดินทางมานะคะ
สองสี่บะมี่จ้าสองสี่บะมี่
รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายที่เราจะอยู่ด้านนอกนะคะ
สองสี่บะมี่จ้าสองสี่บะมี่เด้อพี่ละ
รอบต่อไปรอบสี่ทุ่มเราจะไปประมูลหนุ่มๆด้านในเช่นเดิม
พี่ลิชาไม่มีนะครับ พี่คิดโอเคครับพี่คิดครับ
และรอบสุดท้ายของเราอยู่ที่ตีสองนั่นเองนะจ๊ะ
ว้าวถูกต้องที่สุดค่ะและก่อนที่เราจะเริ่มการประมูลหนุ่มหล่อนะคะขออนุญาตแจ้งกฎกติกาการประมูลหนุ่มหล่อในค่ำคืนนี้กันนิดนึง
โอ้ย มันบะมี โอเคครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งจ้า
ค่ะ
ในส่วนของการซื้อดื่มให้หนุ่มหล่อนะคะขออนุญาตสตาร์ทกันที่สองดื่มและดื่มละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพี่ๆที่
อย่าเฟิร์มเด้ออย่าเฟิร์มแป๊บหนึ่ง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  อย่าเพิ่มพิมพ์กันมาอย่าเพิ่มพิมพ์กันมามาเร็วไป แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ
standby อยู่ที่หน้าร้านนะคะ
อย่าเปิดพิมพ์กันมาขอความมันบ่เห็น
ค่ะ
หรือพี่ๆที่อยู่ผ่านทางช่องทางออนไลน์สามารถพิมพ์ F หมายเลขหนุ่มหล่อตามด้วยจำนวนดื่มที่ต้องการเปย์หรือประมูลให้กับหนุ่มหล่อได้เลยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ
อ่าเอาละค่ะเชื่อว่าคุณลูกค้าพร้อมแล้วมาม่า
จ้า
ขออย่าไล่เบอร์ก่อนนะครับ
พร้อมแล้ว หนุ่มๆจ้าพร้อมแล้วขอเสียงอีกรอบจ้า
ไล่เบอร์ให้นะครับแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งพิมพ์ขึ้นมานะเดี๋ยวไล่เบอร์ให้ก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ
เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราจะเริ่มการ
อะไร
เริ่
ประมู
มขออนุญาตสตาร์ท
ล
F แบบเดือดๆเลยกับ F สามเก้า คุณฟอร์ดค่ะ
จ้า
มาคุณฟอร์ด นี่แหละคุณฟอร์ดขออนุญาตเปิดประมูลแบบดุเดือดกับสี่สิบดื่มออนไลน์ค่ะ
เออ เอฟสามเก้า
ฮะ
จ้ะ เอฟ สามเก้า
นี่แหละนี่แหละสี่สิบดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
ใช่เหรอ
สี่สิบดื่มออนไลน์ครั้งที่สองค่ะและสี่สิบดื่มออนไลน์ครั้งที่สามเชิญเลย
โอเคครับ
จ้ะ ไป
ขออนุญาต
ไปต่อกันที่ เอฟ สี่แปด จ้ะ
ได้เลยจ้ะ
เอฟ สี่แปด ไปเรียงจ้ะ เอฟ สี่แปด นะคะเปิดออนไลน์คุณหม่ามีที่สองดื่
สองดื่ม
ม เอฟ สี่แปด สองดื่มนะจ๊ะหน้าร้านสามารถบกไม้บกมือสู้ดื่มเพิ่มดื่มได้นะจ๊ะสี่แปดสองดื่มสองดื่มครั้งที่หนึ่ง
ได้เลยจ้ะ จ้า
สองดื่มครั้งที่สอง
ปากกันเมา
ค่ะ
และสองดื่มครั้งที่สามคุณหม่ามีออนไลน์จ้
มาแล้วครับ
จ้า
า
ไปต่อออนไลน์กับ เอฟ หนึ่งหนึ่ง จ้า
ค่ะ
เอฟ หนึ่งหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ย
เออมาเลย
เอฟ หนึ่งหนึ่ง เอฟ หนึ่งหนึ่ง ห้าดื่มออนไลน์ค่ะห้าดื่มครั้งที่หนึ่งห้าดื่มครั้งที่สองค่ะและคราวนี้มาเลยห้าดื่มครั้งที่สามจ้าต่อออนไลน์เลยนะคะกับพี่
ค่ะ
เอฟ สองศูนย์ จ้า
ค่ะ
เอฟ สองศูนย์ เริ่มต้นกันที่สี่ดื่มจ้า
พี่คิดพี่คิดพี่คิด
จ้า
สี่ดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะสี่ดื่มครั้งที่สองและขออนุญาตสี่ดื่มออนไลน์ครั้งที่สามจ้า
ค่ะ เออ ขออนุญาตไปต่อที่ เอฟ สองสี่ จ้ะ เอฟ สองสี่ ไปหรือยังคะ
เอฟ สองสี่ อยู่ในโลกอยู่ไหมเอ่ย
เอฟ สองสี่ อยู่ไหมจ๊ะ อ่า พิมพ์มาใหม่ได้เลยนะคะ
ห้า
จ้า
ห้าสองห้าสอง
ไปต่อกันที่ เอฟ ห้าสอง
ห้าสอง
ค่ะ
จ้า เอฟ ห้าสอง ห้าสอง เริ่มต้นอะไรที่ สี่ ดื่มจ้า สี่ดื่มครั้งที่หนึ่ง สี่ดื่มครั้งที่สองมีเพิ่มเติมไหมเอ่ยคนนี้สี่ดื่มครั้งที่สามจ้า
โอเคครับ ไว้จ้าไม่ได้เป็นอย่างเด้อจ้า
จ้า
ไปต่อที่
เด้อ
เอฟ สี่ หนึ่งหน้าร้านจ้ะ
จ้าเอฟ
คอยตั้งขากล้องอยู่จ้าคอยตั้งขากล้องอยู่แป๊บนึงเด้อพี่เด้อคอยตั้งขากล้องอยู่
สี่หนึ่งหน้าร้านจ้า
เอฟ สี่หนึ่ง
จ้า ไม่ได้เป็นอย่างเด้อ
จ้า
เอฟ สี่ หนึ่ง นะคะ เปิดมาที่ สี่ดื่มนะคะสี่ดื่มหน้าร้านจ้ะ
จ้า
ห้าเดิมอะไร
ห้าดื่มออนไลน์จ้าห้าดื่มออนไลน์แล้วห้าดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่งจ้าห้าดื่มออนไลน์ครั้งที่สองหน้าร้านว่ายังไงต่อดีจ้า ยังไงดียังไงดีสี่ดื่ม
สิบเดิมอะไร
ตอนนี้ห้าดื่ม
สิบดื่มออนไลน์จ้า
สิบเดิมอะไร
สิบดื่มครั้งที่หนึ่ง
เลิศสิบดื่มแล้วนะคะสิบดื่มแล้ว
จ้าสิบดื่มออนไลน์ครั้งที่สองค่ะ
สิบ
เออ
สิบดื่มออนสิบห้าดื่มออนไลน์
สิบห้าออนไลน์สิบห้า
เลิศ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 
จ้า สิบห้าดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
สิบห้าดื่มออนไลน์ครั้งที่สอง
ออนไลน์ว่าไงออนไลน์ว่าไง
ยังไงดี
สู้ไหมครับสู้ไหมพี่แพร
ยังไงดีขออนุญาตสิบห้าดื่มครั้งที่
พี่แพร พี่แพรสู้ไหมพี่แพรสู้ไหม
สิบห้าดื่มออนไลน์ยังไงดี
สู้ไหมสู้ไหม สู้ไหมสู้ไหม
ค่ะ
สู้ไหมคะ
สู้ไหมสู้ไหมหน้าร้านว่าไงจ๊ะ
โอเคโอเค
เออ
สี่หนึ่งสี่หนึ่งสิบห้าดื่มแล้วสิบห้าดื่มแล้ว
เออยังไงดีและขออนุญาตสิบห้าดื่มครั้งที่สามออนไลน์จ้า
เออละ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 
มาเลยมาเลย
รอบสองเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับค่ำคืนนี้นะจ๊ะและรอบต่อไปเราจะไปเปิดฟอร์ด้านใน
จ้า
ไม่สู้โอเคครับ
ร้านแล้วนะจ๊ะ
ขออนุญาตหน้าร้านกับพี่สาวคนสวย เอฟ ห้าสาม จ้า
ค่ะ
สักครู่นะครับ
เอฟ ห้าสาม จ้าเริ่มต้นที่สองดื่มจ้า
ออนไลน์ครับออนไลน์มา
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
อ่าออนไลน์ว่า
ออนไลน์มาครับออนไลน์มา
พี่ออนไลน์ว่าไง
ไง
ออนไลน์มาครับ
เอ่ย ยังไงดีเริ่มต้นสองดื่มกับหนุ่มแชร์ไฟฟ้าแรงสูงท่านนี้
มาครับออนไลน์มา ออนไลน์ออนไลน์ครับห้าดื่มห้าดื่มอะไร
ค่ะ
ห้าดื่มออนไลน์จ้า
เออ
ห้าดื่มออนไลน์แล้วพี่สาวคนสวยว่าไงดี
ห้าดื่มอะไร
ห้าดื่มแล้วนะคะคุณชามออนไลน์เปิดมาที่ห้าดื่มจ้ะ
ห้าดื่มอะไรจ้า หกดื่ม
จ้าห้าดื่มครั้งที่หนึ่งหกดื่ม
หกดื่มหกดื่ม
เออ
จ้าหกดื่มหน้าร้านกับพี่สาวคนสวยจ้า
พี่ทามพี่ทามมา พี่ทามมาครับพี่ทาม
หกดื่มครั้งที่หนึ่ง
พี่ทามสู้ไหม
ออนไลน์ว่าไงคุณชามว่าไงจ๊ะออนไลน์
พี่ทามสู้ไหมพี่ทามสู้ไหมพี่ทามสู้ไหม
หกดื่มครั้งที่สองจ้า
ค่ะ
พี่ทามสู้ไหมแปดดื่ม
แปดดื่มออนไลน์จ้า
คุณ
แปดดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
แปดดื่มออนไลน์ครั้งที่สองค่ะและขออนุญาตแปดดื่มออนไลน์ครั้งที่สามกับพี่ทามเชิญเลย
พี่ทาม พี่ทาม โอเคครับสี่แปด
สี่แปดไปหรือยังจ๊ะ
สี่แปด
เอฟ สี่แปดไปหรือยังจ๊ะ
ไปแล้วโอเค สี่สี่
สี่แปดไปหรือยัง
ยังไงดี
อ่าหมายเลขต่อไปได้เลยนะ
ไปแล้วค่ะ สี่สี่
เอฟสี่สี่ จ้า
สี่สี่จ้า
สี่สี่แล้วมารีบมีแฮงด้วยกันลูกสี่สี่ออนไลน์สิบดื่มครั้งที่หนึ่งจ้า
ครับ
สิบดื่มครั้งที่สอง
แป๊บนึงนะครับ
อ้าว
และขออนุญาตสิบดื่มครั้งที่สามกับพี่แพรขอบคุณค่ะ
คอมเมนต์มันถมกันเอื้อย แป๊บนึงได้จากคอมเมนต์มันถมกันแป๊บนึงครับ
ขออนุญาตไปต่อกับเอฟ แปดศูนย์ จ้า เอฟ แปดศูนย์
ถ้าสมมติ
ค่ะ
แปดศูนย์ ในค่ำคืนนี้ขออนุญาตสตาร์ทที่สี่สิบ
ถ้าสมมติใครจะสู้มาพิมพ์มาเลยนะครับ
เออ
ดื่ม
สี่สิบดื่มนะคะ
สี่สิบดื่ม สี่สิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
พิมพ์มาได้เลยครับพี่เก๋เพราะว่ามันทับกันครับ
เพิ่มเติมแจ้งได้เพิ่มเติมชูไม้ชูมือได้นะจ๊ะ
พี่เก๋มันทับกันนะครับ
เอฟ แปดศูนย์จ้ะ
สี่สิบดื่มครั้งที่สอง
สู้ไหมครับ
ค่ะ
ออนไลน์มีเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
มันทับกันครับมันทับกันแป๊บหนึ่งเด้อ
และถ้าออนไลน์ยังไม่มีเพิ่มเติมขออนุญาตสี่สิบดื่มครั้งที่สามกับหนุ่มฮาร์ทจ้าขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตออนไลน์ไปต่อที่เอฟสามหนึ่ง
มันทับกันนะครับ
จ้ะ
มันทับกัน
ได้เลยค่ะ
เอฟสามหนึ่ง
พี่พี่
ออนไลน์พี่แพรเปิดมาที่ห้าดื่ม
พี่พิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะครับ
ห้าดื่มค่ะ
ห้าดื่มออนไลน์นะจ๊ะห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
ห้าดื่มครั้งที่สองจ้า
พี่พิมพ์มาเลยครับ
และห้าดื่มครั้งที่สามออนไลน์จากคุณแพรจ้า
เชิญเลยยังไงดีหน้าร้านมีเพิ่มเติมแจ้งมาแล้วสั่งได้เลยนะจ๊ะ
ตายังอยู่นะครับตายังอยู่นะ
หน้าร้านแจ้งได้เลยแจ้งได้เลยนะคะ
ดิวยังอยู่นะครับมา
ค่ะยังไงดียังไงดี
เนยได้ครับพี่เนยได้ครับ
อย่าปล่อยให้ตัวเองเหงาวันนี้มาเล่นน้ำกับน้องๆนะคะหน้าฟินคลับขอนแก่นของเรานะจ๊ะ
เจ็ดเจ็ดอยู่นะครับเจ็ดเจ็ดอยู่นะเจ็ดเจ็ดอยู่นะ
หน้าร้านรับเพิ่มไหมจ๊ะหนุ่มๆเหลือเยอะเลยนะ
มาครับ
ชอบหมายเลขไหนอยากให้น้องๆคนไหนไปดูแลช่วยแชร์บอกมามาสั่งแจ้งมามาสั่งได้เลยจ้
พิมพ์มาครับ สี่สี่ไปแล้วครับสี่สี่ไปแล้ว
โต๊ะด้านหน้ารับเพิ่มไหมจ๊ะโต๊ะด้านหน้ารับเพิ่มไหมจ๊ะ
า เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีนะคะสำหรับรอบนี้ฟอร์สองของ
สี่สิบไปยัง
อ่า
เรา
สี่สิบไปยัง
ซึ่งรอบต่อไปนะคะเราจะไปเปิดฟอร์กันด้านในร้าน
มาเลยค่ะ
ยังอ่า
แล้วนะจ๊ะ
ขออนุญาตค่ะ
ยังครับยังครับ
ขออนุญาต เอฟ ศูนย์ เก้า ค่ะ
ยังครับสี่สิบ
ค่ะ
ศูนย์เก้า
ยังครับ
นะคะออนไลน์เปิดมาที่สองดื่มค่ะ
เออ
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
เลิศ
สองดื่มครั้งที่สอง
มีคนให้สี่สองเปล่า
จ้า
สองดื่มครั้งที่สามลงออนไลน์จ้า
อ่า ถ้าสมมติว่าไม่ได้อ่านพิมพ์มาใหม่นะครับเพราะว่า
อ่ะหนุ่มๆสลับแถวสลับ ที่กันหน่อยจ้า
คอมเมนต์มันคอมเมนต์มันถมกันเด้อครับเด้อ
สลับหน่อยลูกสลับหน่อยเร็ว
คอมเมนต์มันถมกันเด้อครับพี่
เอฟ หนึ่งหก จ้ะ เอฟ หนึ่งหก ออนไลน์คุณพับพลอยนะจ๊ะ เอฟ หนึ่งหก เปิดมาที่ห้าดื่
เลิ
ม
ก
เอฟ หนึ่งหก ออนไลน์ห้าดื่มนะจ๊ะ
ค่ะ
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
ห้าดื่มครั้งที่สอง
จ้า
ห้าดื่มครั้งที่สามออนไลน์จ้า
อ่า
ไปต่อที่
ต่อไป
เอฟ เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ค่ะ
อ่า
มาครับเจ็ด
ออนไลน์
ลงมาเลยลูกลงมา
แปดสู้มาเลยสู้มา
เจ็ด
เลย
สู้มา
แปดออนไลน์เริ่มต้นที่สองดื่มจ้า
เจ็ดแปดสู้มาค่ะ สองดื่มเองสอง
จ้า
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
สองเองสู้ไหมคะสู้ไหมสู้ไหม
จ้า
สองดื่มครั้งที่สอง
สู้ไหมคะสู้ไหมคะ
จ้า
และสองดื่มครั้งที่สามออนไลน์จ้
สู้ไหม สู้ไหมคะ
อ่
า
สองเก้าไปยังเดี๋ยวนะคะ
า มีเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
สอง
มาเลยมาเลยมาเลยนะคะ
สองเก้าไปยังสองเก้า
พิมพ์หมายเลข F ต่อด้วยจำนวนดื่มเลยนะจ๊ะ
สองเก้ายังอยู่ครับสองเก้ายังอยู่นะครับ สองเก้ายังอยู่นะ
แจ้งมาว่าซองใกล้คุณได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าหน้าร้านจ้ะ
สองเก้ายังอยู่นะครับ
หน้าร้านว่ายังไงเอ่ยพี่โต้ว่าไงคะ
F F สองเก้าจ้ะ F สองเก้า สองดื่มนะคะตัวหน้าร้านนะจ๊ะ
อ๋อ
อ่าโซไหม
สองเก้าสองดื่มที่หน้าร้านสองดื่มครั้งที่หนึ่ง
ออนไลน์ออนไลน์
ค่ะ
ออนไลน์ออนไลน์
สองดื่มครั้งที่สอง
ออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์สู้ไหมครับออนไลน์มาสอง
ค่ะ ออนไลน์ว่าไงคะ
สองดื่มเอง
สองเก้าว่าไง
ออนไลน์
สองดื่มเองสองดื่มเองมาสู้มา
จ๊ะ สองดื่มแล้ว
สู้มาสู้มา
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
สู้ไหมคะ
สองดื่มครั้งที่สอง
สู้ไหมมามาสู้มาสู้มา
ยังไง
ถ้าไม่มีขออนุญาตปล่อยนะครับ
และ สองดื่ม ครั้งที่สามค่ะหน้าร้าน
อ่
โอเคครับ
เลยจ้า
า
มาเลยมาเลย
เอฟ ห้าศูนย์จ้า
ค่ะ
เอฟ ห้าศูนย์อ๋อมาแล้วค่ะ เปิดที่โต๊ะหน้านะคะสองดื่มค่ะ
เออ
มาพี่จอยสองดื่มเองมา
แม่แซมมี่เหรออุ้ยตายแล้วโอเคแม่แซมมี่สองดื่มสองดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
สองดื่มเอง มาสู้มา แซมมี่สองดื่มมาสู้มา
ค่ะ
สองดื่มครั้งที่สอง
สู้ไหม
เอฟ ห้าศูนย์ สองดื่มจ้า
สู้ไหม สู้ไหม
สองดื่มสองดื่มยังไงยังไงสองดื่มครั้งที่
สู้ไหมครับ
สามค่ะ
ไปต่อออนไลน์ที่ เอฟ เจ็ดเก้า ค่ะ เอฟ เจ็ดเก้า ออนไลน์เปิดมาที่สองดื่มคุณกระต่ายจ้า
อ่า
เลิศเลิศเลิศ
เอฟเจ็ดเก้าสองดื่มคุณกระต่ายสองดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
สองดื่มครั้งที่สอง
จ้า
และสองดื่มครั้งที่สามคุณกระต่ายออนไลน์จ้า
อ่า
แป๊บหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าใครให้ครับพี่พิมพ์ย้ำมานะครับพี่พิมพ์ย้ำมาข้อความมันทับกัน
อ่า มาแล้วนะคะสามหมายเลขกันเลย
มันโถมกันไหมเอ้ย มัน
ห้า
นะคะ
โดน
สี่จ้า เอฟ ห้าสี่จ้า
อ่า
มันโถมกันครับพี่
เอฟห้าสี่ สี่ดื่มค่ะโต๊ะหน้าร้านจ้า
พิมพ์มาใหม่ได้จ้ะเด้อ
สี่ดื่มหน้าร้านนะจ๊ะสี่ดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
สี่ดื่มครั้งที่สอง
จ้า
และสี่ดื่มครั้งที่สามหน้าร้านมาเลยจ้
สู้ไหมสู้ไหม
อ่า
า
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
พี่ฟ้าในออนไลน์นะคะหมายเลขสามศูนย์จ้ะลูก
ค่ะ
อ่ะสามศูนย์มาก่อนสามศูนย์นะคะออนไลน์มาสองดื่มค่ะสอง
ขอบคุณมาก
จ้า
ดื่มครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
สองดื่มครั้งที่สอง
มาครับสู้ไหม
สองดื่มครั้งที่สามค่ะ
เจ็ดแปดตามเดิมซิงเก่งไปแล้วคร
เสร็จเลยจ้าออนไลน์นะ
แล้วก็
ับ
จ๊ะ
หมายเลขสี่แปดสี่แปด
ค่ะ
พี่แพตตี้ซิงเก่งไปแล้วครับ
ลงยังคะ ห้าศูนย์ก็ลงแล้วเนาะค่ะโอเค
เจ็ดแปดไปแล้วครับพี่ซิงเก่งไปแล้วครับพี่แพตตี้
เพิ่มเติมแจ้งมามาสั่งได้เลยนะคะทางออนไลน์พิมพ์หมายเลขตามด้วยจำนวนดื่มมาได้เลยจ้า
มาครับมาครับเบอร์ไหนดีครับเบอร์ไหนดี
อ่า
ดื่มละสองร้อยห้าสิบเริ่มต้นที่สองดื่มเท่านั้นนะคะสำหรับฟินคลับขอนแก่นของเรา
หน้าร้านมีเพิ่มไหมจ้าหน้าร้าน
เจ็ดแปดจ้าเจ็ดแปดคุณแพตตี้ค่ะ
หกหก หกหกลงแล้วไอ้
ลงแล้ว
อ่า
อ่า
ยังไม่เห็นขึ้นฟอร์เลยครับ
สำหรับนะคะหน้าร้านแจ้งมามาสั่งได้เลยนะจ๊ะเปิด
พี่โบยังไม่เห็นขึ้นฟอร์เลย
หกหก
ได้ที่สองดื่มดื่มละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองให้น้องๆไปดูแล take care ที่โต๊ะเพราะหลังจากนี้นะคะเราจะเป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วจะกลับเข้าไปประมูลดื่มกันที่ในร้านนะจ๊ะ ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับรอบนี้
สลับแถวให้หน่อย
ตอนนี้ปสองของเราจ้ะ
เดี๋ยวสลับแถวหน่อยนะจ๊ะหนุ่มหล่อจ๋าพี่ๆหน้าร้านรอบนี้เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้หนุ่มหล่อลงมาเล่นน้ำเป็นเพื่อนนะจ๊ะในส่วนของรอบนี้นะเริ่มต้นเพียงแค่สองดื่มเท่านั้นดื่มละสองร้อยห้าบาทสามารถแจ้งมามาสั่งนะคะ
ค่ะ
มาครับไปไหนครับ
หรือมาม่ามาเดี่ยวที่ยืนหุ่นเพียวสไลเดอร์ที่หน้าร้านได้เลยนะจ๊ะ
อ่า แจ้งได้เลยนะคะ
พิเศษจริงๆส่วนพี่ๆออนไลน์นะคะถ้ายังเหงาอยู่ที่บ้านสามารถแจ้ง F ที่ต้องการและรับหนุ่มหล่อไปดูแลกันหนึ่งช่องทางออนไลน์ของพี่ได้เลย
อ่ะ ช่วงท้ายนี้นะคะเปิดโปรโมชั่นดีกว่าค่ะเริ่มต้นได้ที่หนึ่งเดือน
ว้า ว เริ่มเลยเริ่มเลย
หนึ่งเดือนสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นช่วงท้ายนี้สำหรับรอบนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
จ้ามาเลยมาเลยหนึ่งดื่มสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะจากปกติสองห้าศูนย์
เออ ค่ะ
เอฟ สี่หกจ้า สี่หกจ้าสี่หก
ค่ะ
สี่หกหนึ่งดื่มที่โต๊ะที่คนสวยหน้าร้านจ้าหนึ่งดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
สู้ไหมครับอะไร
หนึ่งดื่มครั้งที่สองจ้ามีอะไรไหมจ้า
อะไรสู้ไหมอะไรสู้ไหม
ขออนุญาตขออนุญาตไปกับคุณบิ๊กซีหนึ่งดื่มครั้งที่สามกับพี่สาวคนสวย
พิมพ์หลายรอบไม่อ่านไม่เห็นไอ้อุยบ่
เอ
จ้า
เห็นจ้าพี่พิมพ์ตัวหนังสือแล้วก็พิมพ์อันนั้นมาเด้อเอ่ยเอ่ยคน
อ
สามสองจ้า
สวยพี่มี่คนสวยของอุยไอ
สามสองคุณโนบิตะนะจ๊ะสามสองที่ดื่มครั้ง
ค่ะ
พี่มี่คนสวยของวายพิมพ์ตัวหนังสือแล้วก็พิมพ์ดื่มมาเด้อครับ
พี่ หนึ่งดื่มที่โต๊ะพี่สาวคนสวยจ้า
มันไม่เห็นครับกับพิมพ์ตัวเลขมา
หนึ่งดื่มหนึ่งดื่มกับโต๊ะแม่แซมมี่จ้าเออแม่แซม
อ่า
สู้ไหมครับ
มี่หนึ่งดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะหนึ่งดื่มครั้งที่สองค่ะหนึ่งดื่มครั้งที่สามเชิญคุณโนบิตะเลยจ้า
ค่ะ ขออนุญาตไปต่อที่ออนไลน์ เอฟ สามหก จะไปยังจ๊ะ เอฟ สามหก นะคะ
จ้าคุณมาเต้ยจ้า
เปิดมาที่สองดื่มค่ะ
ว้าว
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
สองดื่มครั้งที่สอง
จ้า
สองดื่มครั้งที่สามออนไลน์จ้า
เชิญเลยและขออนุญาตต่อที่เอฟ
ใช่ครับ
หกหกจ้าเอ้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
หกหก
หกศูนย์ลงโต๊ะสองสองขอบคุณครับ
หกหกค่ะมาประกาศคำแพงเออ
พี่ครับขึ้นครับ
เออ
หกหกขออนุญาตจ้ามาม่าก็ตื่นตัวเองหกหกนะคะหกหกหน้าร้านหนึ่งดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะโต๊ะ
ขึ้นเลยครับ ขอบคุณนะครับพี่ชอบกินชาเขียวที่พิมพ์ให้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
แม่แซมมี่คุณแม่แซมมี่หนึ่งดื่มครั้งที่สอง
เออ
หนึ่งดื่มครั้งที่สามเชิญเลย
ค่ะ ขออนุญาตไปต่อที่ เอฟ หกสิบ จ้ะ
ได้เลยจ้า
เอฟหกสิบ เปิดมาที่ห้าดื่ม
ว้า
หกศูนย์
ว
หกสิบนะคะห้าดื่มค่ะจ้าที่โต๊ะสองสองนะคะห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
วาย วาย
จ้า
ห้าดื่มครั้งที่สอง
จ้า
และห้าดื่มครั้งที่สามที่โต๊ะสองสองจ้า
ประกาศให้หน่อยประกาศให้หน่อยประกาศให้หน่อยสี่ห้า
สี่ห้าจ้า
สี่ห้า
สี่ห้ายังอยู่หรือเปล่า
สี่ห้าจ้า
อ่า
สี่ห้ากับค่ำคืนนี้ขออนุญาตแบบไฟลุกท่วมมาอีกหนึ่งแมตช์ค่ะ
ฟังดีนะ ฟังดีนะฟังดี
ค่ะ
สี่สิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
เออ
สี่สิบดื่มครั้งที่สอง
ค่ะ
บักหลามีแห้งบอเอาที่นี้มีแห้งที่บอ อย่านอนบอ
อ่ะ
อ่ะสี่สิบดื่มครั้งที่สามกับคุณตอนตาลจ้า
ให้ตอบตอนไหนให้ไปต้านต้าน
ไปกันต่อร้อนๆนะคะกับ
เออ
หกเก้าไปหรือยังเอ่ย
หกเก้ามาเลยหกเก้า
หกเก้าอะไรคุณน่ารักเปิดมาที่สิบดื่ม คุณน่ารักให้มาสิบดื่มนะคะสิบดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า จ้า
สิบดื่มครั้งที่สอง
ไปคุยกับ
จ้า
และสิบดื่มครั้งที่สามออนไลน์จ้า
จ้า
ไปต่อที่ เอฟห้าเจ็ดค่ะ
เดี๋ยวไปคุยหลังไปคุยใช่
ห้าเจ็ดจ้า
ห้าเจ็ดออนไลน์คุณน่ารักเปิดมาที่ห้าดื่ม
เออ
คุณน่ารักนะจ๊ะห้าดื่มห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
ขอบคุณนะครับพี่น่ารัก
จ้า
ห้าดื่มครั้งที่สอง
จ้า
และห้าดื่มครั้งที่สามค่ะ
เชิญเล
เอฟ สี่สองไปหรือยังจ้า
ย สี่สองยังอยู่ไหมจ้าลูกมาจ้า
สี่สองเปิดมาที่ห้าดื่มคุณน่ารักออนไลน์จ้ะ
นี่แหละนี่แหละจ้า
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
ขอบคุณนะครับ
จ้า
ห้าดื่มครั้งที่สอง
จ้า
และห้าดื่มครั้งที่สามออนไลน์คุณน่ารักจ้า
ไปเล ยเอ อยังไงดีเพิ่มเติมแจ้งได้เลยกับช่วงนาทีสุดท้ายนะคะเพียงแค่หนึ่งดื่มเท่านั้นกับโปรโมชั่นสุดจะพิเศษ
ใช่แล้วนะคะแจ้งมามาสั่งใกล้คุณเลยพิมพ์เข้ามาได้เลยนะ
หน้าร้าน
มาครับหนึ่ง
จ๊ะ
หน้าร้านรับเพิ่มเติมไหมคะหนึ่งดื่มเท่านั้นกับการรับหนุ่มหล่อลงไปเล่นน้ำสงกรานต์เป็นเพื่อนแม่แซมมี่สนใจจะเหมาสักสิบคนไหมจ๊ะเจ็ดเจ็ดจ้ะเจ็ดเจ็ด
เดิมหนึ่งเดิม
เออ
เจ็ดเจ็ดบักหลาคำแพงของแม่เร็วเจ็ดเจ็ดหนึ่งดื่มกับโตแม่แซมมี่จ้ะ
เจ็ดเจ็ด หนึ่งนับเลย
ค่ะ
หนึ่งดื่มครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแม่แซมมี่รีบเชิญเลยลูก
ค่ะ เอฟ หนึ่งสี่
สามสามจ้าจ้าหนึ่งสี่ก่อนเลยจ้า
ได้ครับพี่เชอรี่
เอฟหนึ่งสี่จ้ะ
หนึ่งสี่
พี่เชอรี่
เอฟหนึ่งสี่
จ้า
พี่เชอรี่พี่เชอรี่
พี่เชอร์ห้าดื่มค่ะห้าดื่มครั้งที่หนึ่งั
ขอบคุณนะคร บ
ห้าดื่มครั้งที่สองและห้าดื่มครั้งที่สามพี่เชอร์ออนไลน์จ้า
ขอบคุณพี่เชอร์นะครับ
ขออนุญาตต่อกันที่ เอฟ สามสาม จ้าคุณฟุกกี้อ่ะกับโต๊ะคุณแม่แซมมี่อีกหนึ่งแมตช์ค่ะ
ค่ะ เออ
หนึ่งดื่มครั้งที่หนึ่งหนึ่งดื่มครั้งที่สองหนึ่งดื่มครั้งที่สามกับแม่แซมมี่เชิญ
พี่เชอร์ครับ
เลิศ
เลย
หกเก้า
ไปต่อที่ เอฟ หกเก้า ค่ะ
ไปแล้ว
หกเก้าไปแล้วจ้า
เอฟหกเก้า
พี่เชอร์ครับพี่เชอร์หกเก้าไปแล้วครับพี่
อ่
หกเก้าไปแล้วจ้าห
เชอร์
าไปแล้วนะจ๊ะ
กเก้าไปแล้วนะ
พี่เชอร์ครับ
พี่เชอร์มีเพิ่มเติมไหม
คะ
พี่เชอร์ครับมี
จ๊ะ
ยังไงดียังไงดี
เพิ่มเติมไหมหกเก้าไปแล
พี่เชอ้ร์มีเพิ่ม
ว
จ๋า
เติมชูไม้ชูมือได้เลยนะจ๊ะ
แหวะห้าเดือน ขอบคุณครับ
หน้าร้านหนึ่งดื่มเท่านั้นนะคะรับหนุ่มหล่อไปดูแลปะแป้งหอมแก้มกันถึงโต๊ะได้เลยยังไงดีหนุ่มหล่อบักละ
สามแปดไปหรือยังจ๊ะ สามแปดไปหรือยังสามแปดมาเลยจ้ะคุณลอยมาสามแปดเปิดมาที่สองดื่มออนไลน์จ้ะ
ขอบคุณพี่เชอร์นะครับห้าเดือนนะครับ
มาใกล้ๆไฟหน่อยลูกจะได้เอาไฟ
ขอบคุณพี่เชอร์นะคร
สองั
บ
สว่างหน่อย
ดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สองและสองดื่มครั้งที่สามออนไลน์จ้า
เออ จ้า เชิญเลยเชิญเล ย
สำหรับช่วงนี้ช่วงท้ายแล้วนะคะ หากไม่มีจะขออนุญาตนับถอยหลังนะคะสำหรับโปรโมชั่นหนึ่งดื่ม ดื่มละ
จ้า
สองร้อยห้าสิบ ของเราในรอบนี้รอบสองจ้า
ถูกต้องค่ะมาม่ามาเดียวใช่แล้วจ้าสองหนึ่งดื่มเท่านั้นค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ
ห้าวินาทีสุดท้ายนะคะสำหรับรอบนี้
จ้า
ห้าวินาทีสุดท้ายนะจ๊ะ
ยังไงดี
แปดเก้าค่ะ
ห้าสองห้าสองห้าสอง
แปดเก้า สองดื่มค่ะที่โต๊ะหน้าร้านค่ะแปด
ห้าสอง
แปด
เก้ามา
ลงแล้วครับพี่เชอร์
เก้าแปดเก้าอยู่ไหนจ๊ะแปดเก้าไปแล้วเหรอ
ห้าสองลงแล้วครับ
เก้าเก้าจ้ะเก้าเก้า
น้องกล้องน้องกล้องบักละอันนั้นละเออเออเออ
เก้าเก้าสองดื่มหน้าร้านจ้ะสองดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สองและสองดื่มที่
สองครั้งครั้งที่สามไปเลย
สามหน้าร้านจ้า
ออนไลน์ศูนย์หก ออนไลน์ออนไลน์
ออนไลน์จ้ะออนไลน์มาหน่อย เอ็ม ศูนย์หก
สามหก สามหกลงแล้วครับพี่เชอร์
ค่ะจ้าศูนย์หกสองดื่มกับพี่นิ่มครั้งที่หนึ่งจ้า
สามหกลงแล้ว
เออ
สองดื่มครั้งที่สองสองดื่มครั้งที่สามกับพี่นิ่มเชิญเลย
ครับ มาครับพี่พี่
มาจ้ามาจ้า
เอาละค่ะห้าวินาทีสุดท้ายห้าวินาทีสุดท้ายในช่วงนี้นะคะจะขออนุญาตนับถอยหลังนะจ๊ะกับหนุ่มๆฟินคลับขอนแก่นของเรานะจ๊ะ
มาครับ
จ้า
เดี๋ยวจะไปสนุกกันต่อกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกกันต่อในช่วงนี้นะจ๊ะ
ถูกต้องจ้า
อ่ะขออนุญาตนับถอยหลังที่ห้า
มาครับ ขออนุญาตนับถอยหลังนะครับ
สี่
สาม
สอง
สอง
หนึ่งขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ
หนึ่ง ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเดิน
ขอบคุณนะครับ
และในช่วงนี้นะคะไปสนุกกันต่อกับฟิน
ทางปลอดภัยนะคะ
ไปสนุกกันต่อกับโตเกียวมิวสิ
โตเกียวมิวสิ
เฮ้ย
ก
เอาโทรศัพท์อะไร ห้าห้าห้าแปดสองเดิม เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ห้าแปดสองดื่มขอบคุณครับขอบคุณครับพี่นิ่ม ขอบคุณพี่นิ่มมากมากๆเลยครับ เดี๋ยวน้องแจ้งจะทักไปหานะ
เรื่องขอดูคอมเมนต์ก่อน
เดี๋ยวน้องแจ้งจะทักไปหานะครับ
ดูคอมเมนต์ก่อนหน่อย
ฮะ
ขอดูคอมเมนต์หน่อยครับ
อันนี้น้องลอยขอดูคอมเมนต์หน่อย ปักปักดื่มห้าแปดให้พี่หน่อย
เอามันก็เป็นกันเอาขาไอ้คือบอลขาเนี่ย
ปักปักให้พี่หน่อยห้าห้าสองดื่ม
ของห้าแปดเหรอ
หาเจอยัง
อ๋อพี่โบโอเคครับ โอเคเดี๋ยวผมทักหาพี่โบ ไอ้ว่าครับพี่พีด้วยครับ
ใครไม่ได้ดื่มมาไลฟ์
นี่ใครมามาไลฟ์เลย
มาผม บอกคนอื่นเหรอ
ยังไม่ได้เสื้อผงเสื้อผ้าเลยตอนนี้